ที่เราใช้จัดอบรมเป็นประจำในช่วง หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ ชื่อว่า The Connection The Connection ที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ที่ใกล้กับ MRT ลาดพร้าวนะถ้ามาที่ MRT ขึ้นมาเนี่ยจะสะดวกที่สุดนะครับพอขึ้นมาก็จะเจอเลย อยู่ที่ แยก ลาดพร้าว ตัดถนนอะไรถนนหนึ่งเนี่ยนะ ทีนี้เนี่ย
รัชดา
รัชดาขอบคุณมากครับนั่นแหละครับ
ครับ
ก็มันจะมีอาคาร2ชั้นนะฮะพอขึ้นมาจาก MRT เนี่ยก็ใน MRT ตรงนั้นขึ้นมาก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีร้านค้าอะไรด้วยนะฮะสามารถเดินหาซื้อของกินของใช้ แล้วก็ขึ้นมาที่นี่
นี่เป็นแผนที่วิธีไป
ใช่ ครับ ก็มาได้หลายหลายทางแหละทำเลตรงนั้นก็
คือ ไอ้เส้นเนี้ย
ครับ
เส้นนี้คือรัชดาใช่ไหมครับ แล้วก็เส้นนี้คือลาดพร้าวตรงที่รัชดากับลาดพร้าวตัดกันเนี่ยตรงพอดีเลยตรงหัวมุมเนี่ย
ใช่ ใช่
มันจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินใช่ไหมครับ
จริง
MRT ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ตรงนี้ต้องจำว่าเป็นสถานะ
แล้วก็ไอ้ตัว
ครับ
อาคาร The
เออ เออ
Connection เนี่ย Connection เนี่ย
ใช่
มันอยู่ติดกับอาคารรถไฟฟ้าเลยคือโผล่ออกมาจากใต้ดินก็เห็นอาคารนี้เลย
จริง ใช่ด้วยอาคารจอดแล้วจร เวลาผมมาที่รถไฟฟ้าเนี่ยผมหาป้ายก่อนว่าทางออกไหนที่มีคำว่าป้ายจอดแล้วจรอาคารจอดแล้วจรสำหรับคนที่ขับรถส่วนตัวมาเนี่ยครับก็สามารถมาจอดในอาคารนี้หรือจอดรอบ รอบอาคารของ Connection ด้วยนะครับก็คือ สามารถที่จะแจ้งทะเบียนรถมาก่อนแล้วก็จะบุ๊กที่นะครับตั้งกรวยรอไว้ให้เลยนะครับก็มาจอดที่รอบอาคารก็จะง่ายหน่อยแต่ถ้าเกิดเต็มเนี่ยก็อาจจะต้องไปจอดที่อาคารที่ติดกันนั่นแหละครับใกล้ๆเลยเดินเอานะครับ แล้วก็จะมีใบสแตมป์ก็จะเสียค่าจอดเดือนวันหนึ่งก็นิดเดียวเองครับไม่เยอะ
รู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังสร้าง รถไฟฟ้าอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เราทำรถไฟฟ้า
โมโนเรลป่ะ
สีเหลืองไหมครับรางโมโนเรลเนี่ยแหละครับก็ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยพัฒนาใกล้เสร็จแล้วหรือยังนะครับ
ถ้าเสร็จก็จะมาทางโมโนเรลได้อีกวิธีหนึ่ง
อีกหน่อยนึงก็คงจะเดินทาง โอ้โหได้อีกทาง ใช่ใช่แต่คงอีกระยะหนึ่งอะครับ
ไอ้โมโนเรลนี่มันคือวิ่งไปตามลาดพร้าวไปจนถึง ถึงอะไรนะ
โอ้ผมไม่รู้หรอกอาจารย์แต่ไกลอยู่
ถึงศรีนครินทร์เลยใช่ไหมครับ
อาใช่ๆมาทางแนวนั้นเลยครับศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ยาวไปจนถึงแถวนู่นเลยแถวลาซานอะไรนั่นเลยป่ะ
นะ สำโรงใช่ผมว่าน่าจะไปประมาณ
สำโรงเลย
เทือกๆสำโรงอะครับใช่ ครับผม งั้นการเดินทางก็อยู่ตรงค่อนข้างกลางเมืองถ้าเลยไปหน่อยหนึ่งก็เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว ครับผมในเรื่องสถานที่ก็ประมาณนี้อ๋อที่นี่ ห้องเรียนเราในช่วงนี้นะครับ เขาก็มีมาตรการในการทำ distance นะครับในห้องหนึ่งเนี่ยก็จะนั่งกันไม่แน่นนะครับแต่ก่อนเนี่ยโต๊ะยาวตัวหนึ่งนะเรานั่งกัน2คนบ้าง3คนบ้างแต่เดี๋ยวนี้จะให้นั่งเข้าใจว่าคนเดียวนะเพราะฉะนั้นในห้องหนึ่งจะมีผู้เรียนไม่ได้เยอะสำหรับในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ที่นี่ก็ผมชอบในแง่ที่ว่าโอเคห้องเรียนเขาก็โอเคนะครับมี ไมโครโฟนมีโปรเจคเตอร์ผู้เรียนเรียนสบายนะฮะแล้วก็มีอาหารว่างเช้าบ่ายมีอาหารกลางวันไอ้ตรงนี้ก็ดีมาก อาหารกลางวันก็ จริงๆที่นี่เขามี อาจารย์ครับเสียงไมค์มันซ่าครับ อาหารกลางวันที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับก็ ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็อร่อยนะครับผู้เรียนหลายๆคนก็ feedback มาว่าอร่อย ก็เรียกว่ามาเรียนด้วยแล้วก็มีความสุขกับการ พักกลางวันด้วยนะฮะ <laughs> อันนี้ในเรื่องของสถานที่ครับอาจารย์ แค่นี้ครับ
ปัญหาคือ บุฟเฟ่เขาเนี่ยผมหยุดกินไม่ได้เลยแล้วก็ พอตอนบ่ายก็จะง่วงมาก
<laughs> ครับผม
แล้ว
คือว่าโอเค enjoy มากอ่ะ
คอร์สนี้เราเรียน 4 วันนะครับในการเรียนแต่ละวันเนี่ยมัน
ก็อาหารไทย ครับ
จะเริ่มยังไง เบรกตอนไหนอะไรยังไงอาจารย์อธิบายหน่อยได้ไหมครับ
ครับเวลาเรียนปกติของเรานะฮะก็จะเริ่มเรียน9โมงนะครับก็เรียกว่าเดินทางมาไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับ9โมงนะทีนี้อาจารย์รับเราจะเป็นคนตรงเวลามากนะ9โมงก็รีบสอนเลยนะครับ แล้วเราก็จะเบรกช่วงเช้า 10โมงครึ่ง นะครับเวลาเบรกทีนึงก็ประมาณ15นาที พักเที่ยงตรงนะฮะพอเที่ยงแต่ทีนี้เวลาพักเที่ยงก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบวกลบบ้างเพราะว่าถ้ามีห้องประชุมหรือมี meeting เขาหลายห้องนะฮะเขาก็จะสลับห้องมาพักกลางวันไม่ให้ชนกันไม่ให้แน่นเกินไป นะแล้วก็พอพักเที่ยงกินข้าวกลางวันอะไรเรียบร้อยคุยกันเล่นไปเรื่อยนะครับบ่ายโมงเข้าเรียนต่อนะพอบ่ายโมงพอบ่าย2โมงครึ่งก็พักเบรกช่วงบ่ายนะครับช่วงเบรกก็จะ ชากาแฟน้ำดื่มขนมนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลิกเรียนประมาณ4โมงครึ่งนะครับ 16:30 นี่คือเวลาเรียนของเรา